บุหลันว่าจังใดกันล่ะเพคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาในชุดสีส้มนะคะ
องค์ชายคำแสนอย่าใจเย็น
แล้วก็ส้มกันทั้งทีมนะคะ
ว่าองค์ชายขวัญเมืองน่ะตายแล้ว
ทางนี้ก็ส้มหมดเลย
หม่อมฉันน่ะบ่เคยเห็นดอก
วันนี้มีถ่ายรายการนะคะของ
แต่ก็ขอแสดงความเสียใจนำ
หมอลำไอดอล เราก็มาในชุดสีส้ม
ท่านเสด็จ ท่านพี่คำแสนนะฮักบุหลาอีหลี
ส้มหัวเป็ดนะคะวันนี้
<laughs> ส้มแต่เสือเด้อเสียงบ่ส้มเด้อ เสียงหามส้ม
ส้ม
บุหลานน่ะขอ
นะจ๊ะ
เสื้อกระสมสีเทิงสมกินกระสมพร้อมเพราะว่าบ่
ของเดียวนะเพคะ
ฮะ
ได้ซัก
องค์ชาย
ว้าย ตายแล้ว
อย่าไปฆ่าองค์ชายอารยันเลย
กินเจ๊กนะ
คุณแม่มาดามก็ส้มนะคะ
ส้มค่ะ
ส้มกลิ่นค่ะ
พ่อบุหลานน่ะบ่อยากมีคนหลักไปหาเจ้าตนนะเพคะ
สมาชิกเราใส่ เสื้อสีส้มวันนี้นะคะ เพราะเรามี รายการทีวีมาถ่ายนะคะ เกี่ยวกับมดกับสีส้มค่ะ
ถ้าองค์ชายรักบุหลานอีหลี ก็ต้องทำตามคำขอของบุหลานได้แล้วเพคะ
ย้อนแสงค่ะลูก มืดมัวหม่นมากเลย
ถ้าองค์ชายบ่ ก็บ่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับบุหลานเลย
ใต้สุวรรณกับส้มค่ะ แต่ว่าตอนนี้หิวเข่าวค่ะ
พลังก่อนค่ะ
เพิ่มพลังค่ะอย่ากินหลายหนู
พี่แนนจะพูดอะไร
มันจะเป็นเหมือนพี่ เอวล่าง29แล้วนี่ ซองเทานี่กระส้มค่ะ น้องคนนี้เสื้อสีส้มค่ะ แต่ว่าพี่คนนี้เสียงส้มค่ะ
หมายถึงนึกว่าหมายถึงกลิ่น
ไม่ค่ะ คนนู้นค่ะกลิ่นส้มค่ะ ทอปอน
นี่ก็ส้มหมายถึงกลิ่น
ส้ม
ตาองค์ตาอี
ใช่สมเบิดเลยค่ะ เบิดบ้านค่ะทั้งนั้นพระนั่งเขาข้าเจ้ากับกำลังสมค่ะ อีกสักหน่อยเราจะซ้อมนะคะ รอ ทุกท่านทานข้าวกันอิ่มก่อนนะคะ โอ้จุ่มนี่กระสมเด้อ
สมแท้
ส้มนี่กระสมนี่
สมแท้
สมแท้ ซื้อสมหมูสมเงือใส่นะจ้า <laughs> เสียงข่อยบ่มาเมีย <laughs> ตื่นไหมสิไดบุ
เมื่อยหลายนอน มีซีรีส์เลย
นอนแบบว่าตั้งนาฬิกาปลุกแล้วแม่ <laughs> กินข้าวกันแล้วก็จะซ้อมต่อนะคะ ทุกคน ขอกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ช่วงนี้คือแบบตาปูดตาโปมากเลย เพราะว่านอนตื่นใหม่หน้าก็บวมค่ะ <laughs> ว่ารู้